สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับนะ จากที่ข่าวนะครับผมนะการ เกิดโศกนาฏกรรมนะท้ายๆปีนะครับผมเชจูแอร์นะ ได้ ถลายนะครับไปออกนอกไปรันเวย์แล้วก็ไปชนกับกำแพงนะครับทำให้มี ผู้เสียชีวิตนะครับเกือบทั้งลำเลยนะครับนะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมสำหรับ ทางผู้เสียชีวิตแล้วก็ญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็ขอไว้อาลัยให้กับ ทุกทุกท่านนะครับที่เสียชีวิตด้วยนะครับก็เหตุการณ์นี้นะครับมีผู้รอดชีวิตอยู่สองรายนะครับก็ก็คือเป็นลูกเรือนะเป็นลูกเรือ อ่าสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องว่าถ้าเราจะเดินทางไปต่างประเทศนะครับ ถ้าเราจะเดินทางไปต่างประเทศ ถ้า เราไม่นั่งเครื่องบินนะเราจะไปโดยวิธีไหนได้บ้างนะ ไปต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศเกาหลีอ่ายกตัวอย่างเกาหลีหรือว่าประเทศอื่นๆอ่าก็ช่างนะเดี๋ยวเอา ต่างประเทศก่อนเลยนะครับจากที่ผมหาข้อมูลมาให้นะครับนะ อ่า ผมเป็นอีกหนึ่งคนนะที่ผมไม่กล้านั่งเครื่องบินนะเพราะว่านี่แหละผมเป็นคนขี้กลัวเครื่องบินนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับผมถ้าหากเราไม่ต้องการขึ้นเครื่องบินเราสามารถเดินทางไป ในต่างประเทศได้ โดยลักษณะตามภูมิประเทศ ตามจุดหมายนะครับ โดยอย่างแรกนะครับการเดินทางโดยรถยนต์หรือรถบัสนะครับ การเดินทางโดยรถยนต์หรือรถบัสประจำทางเนี่ย สำหรับเดินทางไปประเทศที่มีพรมแดนติดต่อกับประเทศไทยนะครับ แล้วก็เราสามารถข้ามไปยังพรมแดนพรมแดนประเทศเพื่อนบ้านได้นะอย่างเช่นลาวกัมพูชานะมาเลเซียและก็เมียนมานะครับโดยใช้ทางด่านตรวจคนเข้าเมืองนะ รถบัสระหว่างประเทศนะครับจะมีบริการรถบัสจากไทยไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับอย่างเช่น กรุงเทพเวียงจันทน์นะครับหรือว่า กรุงเทพพนมเปญอย่างเงี้ยอยู่ที่กัมพูชาอย่างเงี้ยครับกรุงเทพเวียงจันทน์ก็ไปลาวนะครับ อย่างที่สองนะครับเดินทางโดยรถไฟนะครับ เดินทางโดยรถไฟนั้นก็จะเดินทางจากบ้านเรานะประเทศไทยไปยัง มาเลเซียนะครับผมยังสถานีปลายทางที่ปาดังเบซาอย่างเงี้ยหรือหรือกัวลาลัมเปอร์นะ และก็เชื่อมไปยัง ต่อไปยังสิงคโปร์ได้อีกนะครับ แล้วก็หากต้องการเดินทางไปยุโรปหรือว่าเอเชียอื่นๆนะครับก็อาจใช้เครือข่ายรถไฟนะครับนะ อย่างเช่นรถไฟสาย ไซบีเรียนนะ Siberian Railway นะครับจาก รัสเซียไปยุโรปอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับนะสำหรับ คนที่จะเดินทางเนาะ ถ้าเราไม่ไปโดยเครื่องบินนะมันก็อาจจะช้ากว่าเดิมนิดนึงนะ อย่างที่สามเลยนะครับผมการเดินทางโดยเรือนะครับ อาจจะมีเรือเฟอร์รี่นะครับหรือว่าเรือข้ามฟากนะครับที่ใช้สำหรับประเทศที่มีพรมแดนติดทะเลเนาะ เช่นการเดินทางไปมาเลเซียหรืออินโดนีเซียนะครับ เรือสำราญอย่างเงี้ยนะครับ มีเส้นทาง เรือสำราญจากประเทศไทยไปยังเวียดนามสิงคโปร์ฮ่องกงนะครับ วิธีที่สี่นะครับ เดินทางโดยจักรยานหรือเดินเท้านี่คลาสสิกมากสำหรับผู้ที่ชอบเดินทางผจญภัยนะครับหรือว่าสามารถปั่นจักรยานนะหรือสามารถเดินเท้าข้ามพรมแดนนะในเส้นทางที่ได้รับอนุญาตเช่น ด่านระหว่างไทยลาวหรือไทยกัมพูชานะครับ ข้อที่ห้าเลยนะครับเดินทางแบบผสมผสานนะครับก็มีหลายวิธีรวมกันนะครับเช่นเดินทางด้วยรถไฟนะจากไทยไปมาเลเซียต่อด้วยเรือข้ามฟากนะไปอินโดนีเซียหรือจาก สิงคโปร์นะนั่งเรือไปยังฟิลิปปินส์อะไรประมาณนี้นะครับ อ่าข้อควรระวังนะครับ ตรวจสอบข้อกำหนดด้านเอกสารนะเช่นหนังสือเดินทางวีซ่าหรือ เอกสารข้ามพรมแดนอันนี้ก็จะขั้นตอนเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ากว่าจะข้ามได้แต่ละประเทศเนี่ยถ้าเราไม่ขึ้นเครื่องบินนะ กว่าจะข้ามได้แต่ละที่แต่ละที่นะเข้าเมืองเขามันก็ต้องมีเอกสารหนังสือที่จะเข้าประเทศเขาได้นะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบ เดินทางชิวๆเที่ยวรอบโลกอะไรประมาณนี้เนาะ การศึกษาเส้นทางที่ปลอดภัยในแต่ละวิธีนะครับแล้วก็เตรียมเวลาให้พอเพียงนะเพราะวิธีเหล่านี้ใช้เวลานานกว่าการเดินทางโดยเครื่องบินนะครับ หากคุณสนใจนะครับจะเดินทางเฉพาะตรงนี้ก็สามารถ เตรียมการเดินทางนะเตรียมตัวได้นะครับการเดินทางจาก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ การเดินทางจาก ประเทศไทยนะครับจากเราไปเกาหลีใต้โดยไม่ใช้เครื่องบินนะสามารถทำได้ไหม ทำได้นะครับนะสามารถทำได้โดยมีวิธีต่อเนื่องหลายรูปแบบนะครับ เนื่องจากบ้านเรานะไม่ได้มีพรมแดนติดเกาหลีนะครับการเดินทางจะต้องผ่านหลายประเทศนะดังนี้นะครับ อย่างแรกนะครับการเดินทางผ่านเส้นทางทางบกและทางเรือนะครับ จากประเทศไทยไปประเทศจีนนะก็คือผ่านประเทศลาวขึ้นไปนะครับเดินทางด้วยรถไฟหรือรถบัสจากไทยไปเวียงจันทน์นะที่ลาวนะครับ แล้วก็ต่อด้วยรถไฟความเร็วสูงนะครับจากเวียงจันทน์เข้าสู่จีนนะครับไปทางเส้นทางคุนหมิงนะ แล้วก็เดินทางจากจีนไปยังเกาหลีใต้นะครับโดยเดินทางจากจีนเช่นจากเมืองชิงเต่าเมืองต้าเหลียนหรือเซี่ยงไฮ้นะครับ หรือเดินทางโดย เรือเฟอร์รี่นะไปยังเกาหลีใต้นะครับ แล้วก็ยังมีบริการเรือข้ามฝั่งนะครับจากจีนไปยังเกาหลีใต้นะในเส้นทางต่างๆเช่น เส้นทางจากจีนไปยังเมืองอินชอนหรือเมืองปูซานนะครับ นี่มีเส้นทางให้เลือกอยู่นะเดินทางไปเกาหลีใต้นะครับ อันที่สองเลยนะครับการเดินทางโดยรถไฟนะผ่านเส้นทางทรานไซบีเรียนะครับ อ่า ก็จะมีการเดินทางจากไทยไปรัสเซียนะครับโดยเดินทางผ่านลาวจีนแล้วก็ ต่อไปยังรัสเซียด้วยรถไฟนะครับ อ่าแล้วก็จากนั้นนะครับเดินทางจากรัสเซียไปยังเกาหลีใต้นะครับโดยขึ้นเรือเฟอร์รี่นะ อ่าจาก วลาดีวอสต็อกนะครับ ในรัสเซียนะครับเดินทางไปยังเมืองปูซานของเกาหลีใต้นะครับ แล้วข้อสามนะครับเดินทางโดยเรือสำราญนะเดินทางโดยเรือสำราญนะครับ หากคุณต้องการเดินทางนะที่สะดวกและหรูหรานะครับสามารถเดินทางด้วยเรือสำราญนะครับจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปยังเกาหลีใต้ได้เลยนะ เส้นทางนี้อาจจะต้องตรวจสอบนะจาก สายเรือสำราญการให้บริการด้วยราคาอาจจะแพงนะ <laughs> นะครับ ข้อควรระวังอีกเช่นกันนะครับในการเตรียมหนังสือเดินทางนะจะผ่านประเทศอะไรบ้างจะต้องมีการเตรียมหนังสือเดินทางสำหรับทุกๆประเทศที่เราจะต้องผ่านนะครับ แล้วก็ เวลา ในการใช้เดินทางนะครับอันนี้อาจจะต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์นะครับ อ่าแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับแม้ว่าจะไม่ใช่การนั่งเครื่องบินแต่การ ที่จะเสียค่าใช้จ่ายในแต่ละขั้นตอนโดยเฉพาะเรือและรถไฟนั้นอาจจะสูงลิ่วเลยนะครับนะ อ่าเรือกับรถไฟเนี่ยอาจจะสูงลิ่วเลยเนาะอาจจะหมดเยอะกว่าค่าเครื่องอีกนะครับวิธีนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหาประสบการณ์ในการเดินทางที่น่าสนใจแปลกใหม่นะครับ หากคุณสนใจในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็ต้องหารายละเอียดก่อนที่จะเดินทางนะครับ นะอันนี้เป็นวิธีการที่จะเดินทาง ไปต่างประเทศ และเดินทางไปยังเกาหลีนะโดยที่ ไม่ต้องนั่งเครื่องบินนะครับ เดินทางไปได้นะแต่อาจจะใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่นะใช้เงินเยอะขึ้นนะใช้เวลามากขึ้นนะครับ อ่า แต่อย่างไรก็ตามนะครับการเดินทางโดยเครื่องบินก็มี มีความจำเป็นในเรื่องการประหยัดเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายน้อยลงอยู่แต่ก็อาจจะมีความเสี่ยง ในเรื่องต่างๆนี้อยู่นะครับ ก็ถ้าเราไม่ได้มีความจำเป็นเนาะในการที่จะไปทำงานหรือการไป ติดต่ออะไรต่างๆเนี่ย เราก็ หลีกเลี่ยงการเดินทางในช่วงนี้ไปก่อนนะครับนะหลายๆคนก็อาจจะกลัวนะ หรือรอฟังนะรอฟังว่าเขาจะมีมาบริษัทสายการบินต่างๆจะมีมาตรการที่ ป้องกันในความปลอดภัยอะไรต่างๆแบบเนี้ย ผมคิดว่าคนจะจำไปอีกนานเลยนะครับนะ นะ ในเรื่องของ อุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับ หรือหรืออาจจะลืมเร็วก็ได้นะเพราะว่าก็มีเหตุนี้แบบนี้เกิดขึ้น มาแล้วหลายครั้งนะครับ นะเกิดขึ้น เป็นบ่อยๆในรอบ ห้าปีสิบปีอ่ะมีให้เห็นนะครับ เนาะ นะครับผมอ่าสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับสวัสดีครับ ครับกราบขอบพระคุณนะครับผมท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับนะ อ่าอย่าลืมนะครับผมแล้วก็ขอความกรุณาด้วยนะกดปุ่มติดตามนะครับแล้วก็กดระฆังแจ้งเตือนให้ช่องมิสเตอร์หมานด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆนะ เวลาทำคลิปใหม่ๆก็จะได้ส่งตรงเข้าสู่สมาร์ทโฟนของทุกท่านเลยนะครับนะอย่าลืมกดติดตามกดปุ่มระฆังแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ กันคนละหนึ่งคอมเมนต์ด้วยนะครับนะขอความกรุณาด้วยนะครับนะคอมเมนต์ในด้านเชิงบวกเชิงลบยังไงก็ได้นะครับผมยินดีที่จะนำไปปรับปรุงในการสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับผมขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ